หอมแดงลงไป ใส่พริกลงไป ใส่ปลาร้าลงไป แล้วก็ใส่น้ำปลาผงชูรสลงไป แล้วก็คนคนคนแบบนี้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ พูนนะ <laughs> อุ้ย อะไรมาเป็นพี่ศรี เกิดมาเป็นพี่ศรีนี่มันอะไรนักหนา พี่ๆเพื่อนๆได้ยินเสียงประตูไหม ประตูดังออดดังแอดไหม นี่ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ โอ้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  บังจอ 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 กระเถิบออกมาหน่อย ไม่ใส่แว่นก็มองอะไรไม่เห็นจริงๆ พี่ๆเพื่อนๆ น้องนิวบอกว่าน้องยง น้องยง น้องยง I love you น้องดาจ๋า มามามา นี่ คนคนคน เมื่อเช้าน้องดาแกง อู้ แกงอะไร พี่ก็จำไม่ได้ แต่รู้ว่าแกง <laughs> แกงฟักหรือแกงอะไรสักอย่าง หรือแกงบวบ น้องยงบอกว่าแม่นิว แม่นิว นันดา นันดา อู้ ใครมา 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 เดี๋ยว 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 นันดายา อาหารเป็นอย่างมาก หิวใช่ไหมคะ หิวใช่ไหมคะ มาค่ะ มาค่ะ นี่เรายำมะม่วงกินกันนะคะ ยำมะม่วงกินกัน ยุง ยุง ยุ่งแล้ว ดาไม่ทันข้ามวันข้ามคืนเสียแล้ว ทำไมอะ ทำไม พี่ศรี love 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 ทำไมล่ะคะ คุณนุ้ยสวัสดีค่ะ คุณนุ้ยสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแอด Sribal 193 อะไรคะ ไม่ทันข้ามวันข้ามคืน <coughs> นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนันดา แล้วก็ปู่คนเลี้ยงหลานก็ยังอยู่นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ มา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  โอ้ย นี่ยำมะม่วงของคนทางเหนือ ไม่ต้องพร่ำมาบทอะไรมากมาย ผักไม่ต้องนะคะ นี่ทำแบบนี้เลย แล้วตอนนี้นะคะ ใครที่จะกินสตรอเบอรี่ก็หยิบไปนะคะ ใครที่จะกินเซียนท้อนะคะ เซียนท้อยังไม่ได้ปอกนะคะ นี่ค่ะ เซียนท้อยังไม่ได้ปอก คุณนันดา ฉันอยากกิน คุณนันดาสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแอด Sribal 193 นะคะ ฉันอยากกิน เดี๋ยวมารอทานด้วยกันเลยนะคะ ยำมะม่วง อร่อย อร่อย ดูหน้า ดูหน้า อร่อย อร่อย ดูหน้าสิ <laughs> นี่ขนาดยังไม่ได้ชิมนะคะ ยังทำหน้าอร่อยขนาดนี้ คนเลี้ยงหลาน คนเลี้ยงหลานคือปู่นะคะ ปู่ของย่าน้องคุณนะคะ ใครอย่าจีบนะคะ ใครจีบปู่ต้องผ่านพี่ศรีก่อนนะคะ เพราะตอนนี้คุณย่าไม่อยู่นะคะ พี่ศรีคุมนะคะ พี่ศรีคุมอยู่นะคะ ใครจะจีบคุณปู่นะคะ ต้องผ่านพี่ศรีก่อน ตอนนี้เรากำลังชิมนะคะ พี่เพื่อนๆ แซ่บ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  มะม่วงยี่ห้ออะไรไม่รู้ กรอบกรอบ เผ็ดเผ็ดเผ็ดนิดเดียว เผ็ดนิดเดียว นี่พี่ๆ เพื่อนๆ มายำมะม่วงกับพี่ศรีนะคะ นี่ ยำมะม่วงแซ่บๆ บ้านพี่ศรีกันนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ใครที่ชอบกินมะม่วงยำมะม่วงนะคะ กินมะม่วงยำมะม่วงยำง่ายๆ นี่ ยำมะม่วงแบบชาวเหนือนะคะ ไม่ต้องพร่ำมาบทอะไรมากมาย มีแค่น้ำปลา น้ำปลาแล้วก็ นี่ค่ะพี่ๆ เพื่อน มีน้ำปลา โอ้ย ลุกก็ยาก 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 พุ้น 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 ยำมะม่วงของชาวเหนือนะคะ พี่เพื่อนๆ มีมะม่วง มีหอมแดง มีพริกแห้ง แล้วก็น้ำปลาร้า น้ำตาล น้ำปลา ผงชูรส คนให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ ออกมาแบบนี้ สีอาจจะไม่สวยงามนะคะ แต่ว่ารสชาติแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ เพื่อนๆ แล้วใครที่อยากกินสตรอเบอรี่นะคะ ก็มาหยิบเอาเลยค่ะ ตอนนี้เรามีทั้งสตรอเบอรี่ แล้วก็มียำมะม่วงให้พี่ๆ เพื่อนๆ ได้รับประทานกันนะคะ นี่ แล้วใครที่อยากกินเซียนท้อนะคะ พี่ศรียังไม่ได้ปอกนะคะ พี่ศรียังไม่ได้ปอก อันนี้เอาไว้ก่อน ตอนนี้เรามากิน